เขาบอกว่าเขาหลงเขามากดจับซื่อๆด้วยครับเขาบอกเขาบอกมันแต่ว่าไอ้ผมเป็น เอฟ ซี หรือเป็นไอดอลหนังเลยครับคนดู เอาโอเคครับผม
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
เซชนะส่งเพชร
อุ้ยชนะส่งเพชรเอาจริงเหรอ
เซมาหลงกดให้เพราะพ่อเล่นมอทอส
ชนะส่งเพชรเอาจริงเหรอตาแรกของวันวันนี้ไปนะครับผมจะเอาให้น้องแบมแบมเอาเขาคลิปให้
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
โปรโมทช่องเจ้าของเลยนะครับ ไปนะครับผมหาหมอมาครับพี่น้องหาหมอมาครับพี่น้องจาเลียนแรกครับผมชนะเกมนี้เนี่ยหาหมอคุณแม่เลสเตอร์เขาสิงครับพี่น้องจ๋า
เดี๋ยวใจเย็นๆลูกนะใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
ไอ้แรกเพชรนะครับชนะเกมนี้ในเพชรนะครับเพชรนี่ก็คือของขวัญบน TikTok นะครับพี่น้องเออ
ยอด มันยอดมาก
ถามเวลซี่เจอกันโหลดผู้ข้องเพื่อน มันส่งเจ้าเขาปลาครับบ้านบ้านเกิดเมืองน้องเอออ่ะลิงอยู่ใส่ส่งมันเขาปลาด้วย
ดาร์กของเราถูกโจมตี
ส่งมันเขาปลาด้วย ส่งมันเขาปลาทำไมส่งมันเขาปลาทำไมสัวโอ้โดลิงอยู่ใส่ส่งมันเขาปลาด้วย โอ้โดโอ้
You have been defeated.
ย
Has been defeated.
จับลิงกันพากันไปตีงัวสูเอ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันก็เกินไป หัวหน้า ไปหากินกล้วยในป่าจากทอง ไปทำแม่มาทำแม่ น้องไม้เรียนออยที่ไม้บิวตี้ฟู
ป้อมเลนมังกรของเรา
ไม้ซารอนมาทำแม่มาทำแม่มาทำแม่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วระวังงัวระวังงัวส่งงัวเขาควักแน่ส่งงัวเขาควักแน่สัว ส่งงัวเขาควักแน่สัวส่งงัวเขาควักแน่สัวมานี่มานี่มานี่
เซลิงหนูเหนื่อยจังขอกำลังใจหน่อยค่ะ
เอาทำแม่นั่นเอาทำแม่สัวโอ้ยหากินหัวมันเอ้ยใครอยู่มันตายปวดป่วยยังวะเออ เอาขามันทำแม่สัวขามันทำแม่สัวเออเออขามันเลย ขามันเลยขามันเลย กูว่าพูดเดียวห้าแดกดากเอ้ยไปไม่ก็มาเปิดโคตรโค้ยยังวะ เบิดแต่บ่มีหยังได้ยินแต่เสียงตายแต่เสียงเจ้าของ ไอ้เด้อบานนี่เตรียมตัวไปเรียนเทิงเด้อโอ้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 เดี๋ยวเขามาหยัง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
นั่นจะไปเรียนเทิงเอาไหมเอาไหมเอาหวนมาอ้อยหวนมาเลยหวนมาฟิกเกอร์เขามาในบ้านก่อน
ป้อม
เอาอยู่บนจับให้เอาวะน่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ระวังเด้อระวังบักจอดในป่าระวังเด้อบักจอดในป่านั่นน่ะระวังเด้อ เอ้ย สวัสดีชาวอีสานตีป้อมด้วยครับพี่น้อง เร่งมังกรของเราถูกโจมตี น่าเกลียดชิบหายเลยกลับก่อนนะกลับหัวก่อนนะเอาทำไมเอาแม่เอาแม่โอ้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาส่งว่าเขาควักส่งว่าเขาควักเออสวย
Triple kill!
ฝากป้อมกลางเลยได้พ่อไง
Your team has destroyed a tower.
ชนะเกมแรกของสตรีมนี่ผมจะได้สอยเพชรจากของขวัญจาก TikTok ด้วยพี่น้อง ผู้สามีจับสวยงามเนี่ยนั่นน่ะห่วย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 เขาไปยังนะพ่อเอาเจ้าเขาไปยังจะเขาไปยังนะ
Ally defeated.
โอ้ ย มาทำไมออกทำไมนั่นนั่น
Your team has destroyed a tower.
ห่วย ชุดเป็นยังไงชุดที่เล่นกันทายากแค่ไหนเดี๋ยวนี้ ชุดที่บริเวณทาง่ายๆเนี่ยเป็นยังเออตายแต่หน้าหกเก้ามันก็ยากเติบได้สู จักน้อยกับขอบระเบียง ผู้ใดได้ชมหยังละสูวะ
เซรีมาน่าก่อนแหน่ดอก
เอาโคราชนะเอาสวัสดีสาวโคราชเด้อ
Defeated.
เอาโคราชหน้าตาดีมันดีได้
Your team has destroyed a tower.
มามาทำแม่สู อารมณ์ อุ้ย อุ้ย จงหยังอ่ะ มันยังสีเต้นขึ้นไปเผา เอาขอบคุณหมีตัวแรกนะครับผมแขกครับพี่น้องขอบคุณครับผม มีตัวบักไงนะพี่น้อง มีจับเด้อมีจับเด้อ ไปจับลิงกันแล้วนะ มันมาโรดให้มันมาโรด ให้มันมาโรด
An ally has been defeated.
ให้มันมาโรดสิจับให้ได้ไหม
Dominating.
หาแน่ที่หาแน่ที่
Creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยปล่อยกันไปบ่หันเขาตั้งเถื่อ
เซข่อยว่าเจ้ากลับบ้านสะห้าร้อยห้าสิบห้า
โอ้ยมาหน้ากับบ่มี
พ่อหน้าหมาพ่อหน้าหมาตั้งใจเล่นหน่อยกดรายงานเลยพ่อหน้าหมาพ่อหน้าหมาชอบโยน
เฮ้ยผู้ใดพิมพ์โดเน็ตด่าผมหน้าหมาวะคนดูเฮ้ยอีหยังวะบ่ฮู้จักอีสานพันข้าวเหนียวบ่นี่ เฮ้ยอีหยังวะ สนับสนุนโดยพ่อใหญ่สีเต้นขึ้นไปเผา โอ้ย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 ถูถูถูล่างไงเนี่ยถูถูถูล่มไปไหนล่มไปไหน โอ้เมื่อเราเว้ยโอ้หมอนี่บ่โตคาราเบลนี่บ่ครับคนดูเล็กน้อยจังหวัดใดวะที่ห่าวเถอะวะห่าววะเฮ้ยคนดู
Kill. Onslaught.
เซหยุมหัวเลยลุง
อืมจังไดนอจังไดนอ ตาแดงกันตัวถือจังหน่อยปหกตาหน้าหมาหนานะเลือดขึ้นหน้า จับไปเด้อจับไปเด้อว่าหันน่ะ มุเจ้าพากันบวกข่อยสิเขียคลิปก็ได้วะ เอ้ย ตายจนเนาะเขานั่นเขาผู้เดียวก็มันมาเล่นท่ายากเนาะสู
เซเจ้าแจ่มหยัง
ท่าง่ายๆสูกับที่บ่พากันเล่นโอ้เย้า สูพากันบวกบ่ได้ไรคลิปโอ้ยข่อยก็บ่ได้คิ้วน้ำเขาแล้วมันให้แต่ข่อยเคลียคลิป เออจับมันข้าบ้านนี่ละเออโอ้ยคันข่อยจับให้กับบ่ที่โตนข่อยจะโพดโพยพวกนี้โอ้ยทุ่มผีเป่าเอ้ย
เซหาหมอหาหมอเซโชสักห้าคิวหน่อยลุง
มันถึงหาคิ้วหยังหมดเจ้าพากันไปบวกไล่ขาไล่แพงไล่คิ้วไล่หยังเขาคอยให้คอยเคลียคลิปว่าซะ เอามาแบ่งจักโตนะสู เฮ้ยเจ้า แบ่งข่อยจักโตนะ อย่าเฝ้าจบหลายถ้าได้โตเดียวอยากอายคนดูคือกันได้สู ยืนแบบนี้ลักยืนแบบนี้บ่ปลอดภัย
ครับ
Dark Slayer has
มุดเจ้ากับพักกันบวกอย่างเดียวห้าแดกดากเอ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed.
เออ ไฟละเลี้ยงเทียบเทียบอยู่ผู้เดียว โอมาเป็นซับหรือป่าไปแย่งคิวเขาทำไมเออบักโอมามันก็มาฟันป้องกันแค่เล่นนะตีไว้ไปหน่อยคิวเขาให้แกบักลิโป้ในเกียกับพ่อแห้งขอบคุณที่ตามไม่หลายๆเด้อขอบคุณหลายๆครับขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อเตรียมตัวด้วยครับพี่น้องยังไงเนาะ
ขอให้หมานไก่เด้อ
ผู้ใดขี้น้องบางให้ข่อยแค่ไหนข่อยจับวิ่งแล้วนั่น เตี้ยเตี้ยเตี้ย
ให้ลุงดู
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวโอมาทำไมโอมาทำไมนั่นน่ะ โอ้โหไปยังกันนั่นนั่นจะเฝ้าไปทัดตันมึงจะเฝ้าไปหมุนแต่มึงหมุนไปหาทัดแตกมึงยังเรามึงหมุนไปนั่นนั่นไผจะไปเบิดให้ละ อือจับมาด้วยครับป้อมนี่แหละ เออ โอ้ยบักโอมามันกาเอาตายได้ตัวนี้ปวดพ่วยยังวะ เอาคิ้วแล้วมันหมุนติ้วติ้ว โอ้ยที่โทริโป้เอ้า เป็นไปบ่ได้ริโป้บ่จบโอ้ยที่โทริโป้ที่โหดแต่ต่อให้วัดนั้น โอ้ยเอาจังไดเอาเอาซอยก่อนแล้ววะริโป้แบบโหดไปสูเอาเอาซอยข้อทองคำก่อนละพี่น้อง หาหมอ เกมนี้ก็ขอบคุณหลายนะครับผมสนับสนุนโดยพลยศรีเต้นขึ้นไปเผานะครับผมผมได้ที่โปกพี่น้อง ได้ที่โปก อุ้ย อุ้ยของขวัญมาแล้วครับพี่น้องได้ที่โปก ผู้ใดส่งยังงั้น ครับผมขอบคุณหลายๆครับไปส่งต่อยบ้างนั่น เอ้าขอให้สุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวย
เซเอียนเบลสวัสดี